เปิดซองรอบ็อกใหม่ pokemontcgpocket สี่ให้สวัสดีคนคุยอีกแล้วนี่เปิดซอง ซี จี Pocket วันนี้ซองอาเซอุสนะ มามาดูซิว่าวันนี้จะมีอะไร ไปเลยกันที่ซองแรกกันเลยซองแรกมีอะไรเปล่า ว้าว นั่นอันโนอาร์ตแล โอ้โหซองแรกเปิดมาดีเลยนะเนี่ยเยี่ยมเลยนะทุกคน โอเค ไปต่อกันที่ซองที่สองจะมีอะไรดีไหม ไหนดูซิอ่าโอ้ดูทรงแล้วถ้าจะขาวสินะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรยังมีอีกไปดูต่อซองที่สามไหน อ่า ซองนี้ต้องมีของดีบ้างล่ะนะอืมขาวสินนะอุ๊แลฮีทรานหนึ่งตัว โอเคโอเคได้อยู่ไปกันต่อซองที่สี่ซองนี้จะมีอะไรไหนอ่า อือหือดูทรงแล้วอ่าแลโลตอมว้าวใบนี้ใบใหม่ด้วยเยี่ยมไปเลยทุกคน โอเคใบไปดูกันต่อซองที่ห้าซองสุดท้ายวันนี้โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก ไหนมีอะไรบ้างไหนดูสิอืมกระตุกแบบนี้อ่าลีเฟีย อี เอ็กซ์ โอเคมีอีกไหมไม่มีโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่ บาย